อยู่ใกล้มัน
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย มันผี มันนั่งทำอะไรอยู่วะ
หันมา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 
เอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าดิ
พ่อมึงไงเนี่ย
โดนกันหมดเลย
ตายแน่ตายแน่ ไอ้เหี้ยกูหันจนสุดแผ่นรองเมาส์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูเซว่ากายแก้วกูเจอกาน้ำร้อน
ไอ้ที่มันคมมากเลยอ่ะ
Get out of my way.
เอ๊
เออมันอาจจะชักอยู่นะ
เกาปืนเหี้ย
เอ้ามันชอบเหรอ
My territory.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันคืออะไรวะ
โอ้ย อ๋อเหี้ยได้ไปละ
เห็นคนกำลังเอาบอทเหี้ยกูเห็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
บอกยังบนลงมาข้างล่าง
สวยไอ้ขี้โดนได้ไงวะไอ้ขี้นี่มึง lucky ปะเนี่ยไอ้สัตว์เย็ดแม่ไอ้ขี้นี่
ลัคกี้โพ
lucky lucky ไอ้ควายข้างบนตัวนึง
เอ้ากูยิงไม่ตายกูหันแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยติดไอ้เสาไอ้สัตว์เอาค้อนมาทุบทิ้งดิ